สวัสดีครับ มารีวิวเครื่องเล่นวิทยุ USB มีบลูทูธนะครับ สามารถรับสายโทรออกได้นะครับ มีช่องเสียบ เอส ดี card มี เอ ยู เอ็กซ์ รูเสียบอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ที่สำคัญรุ่นนี้ ให้กำลังถึง หกสิบคูณสี่ นะครับ นี่ครับ หกสิบคูณสี่ นะครับ เป็นภาคขยาย มอสเฟต นะครับ แรงๆเลยนะครับ แรงไม่แรงเรามาดูนะครับ ขับลำโพงหกคูณเก้านะครับ ขนาดแม่เหล็กใหญ่ๆเลยนะครับ ถึงสี่ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเร่งเสียงดูนะครับ ว่าแรงไหมครับ
Maafkan aku yang dulu menyakitimu, menghancurkan hatimu. Maafkan aku yang dulu mendustaimu, menduakan cintamu. Oh, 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 mantanku, maafkan aku.
นี่ครับ สามารถปรับแต่งเสียงได้นะครับ นี่ครับ เบาเบสครับ เพิ่มเบสได้นะครับ นี่ครับ ลดแหลมนะครับ เพิ่มแหลมนะครับ ซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวา อันนี้หน้าหลังนะครับ หน้าหลัง อันนี้ อี คิว on off ได้นะครับ แล้วปรับ อี คิว ตรงนี้ได้อีกนะครับ นี่ครับ ป๊อป ป๊อปนะครับ ล็อกนะครับ คลาสสิกนะครับ นี่ครับ วนไปนะครับ นี่ครับ กดโหมดนะครับ นี่เป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เชื่อมต่อด้วยสายนะครับ อ่า อยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็บลูทูธนะครับ อ่า ไร้สายนะครับ แล้ววิทยุนะครับ วิทยุรุ่นนี้ภาครับจะชัดเป็นพิเศษนะครับ นี่ครับ เลื่อนช่องนะครับ
ทั้งวันนี้และตลอดไป
ชัดมากเลยครับ
ติดต่อสอบถามข้อมูล
นี่ครับ เรามาดูนะครับ สายข้างหลังนะครับ เราไม่ได้ใช้เสาอากาศนะครับ เราใช้แค่สายไฟโยงเฉยๆนะครับ ภาครับยังชัดเลยนะครับ ชัดดีมากเลยนะครับ วิทยุ ภาครับค่อนข้างไวนะครับ วิทยุชัดดีนะครับ อันนี้กดสแกนขึ้นตัวนี้นะครับ นี่ครับ กดค้างนะครับ ก็เป็นสแกนสแกนขึ้นนะครับ หาคลื่นที่ชัดที่สุดนะครับ อ่า แต่เรามาดูโหมดการใช้งาน อันอื่นก่อนนะครับ นี่ครับ โหมดบลูทูธก่อนนะครับ อ่า เนี่ย คนจะชอบโหมดนี้มากครับ เป็นบลูทูธนะครับ นี่ครับ มาลองเชื่อมบลูทูธนะครับ เพลงฮิตเลยนะครับ ปานามานะครับ
Zile, zile eu alerg chiar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine, să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără niciun ban, ban. Viața sunt inutile, tine, numai tu știi că să-mi dai aripile bine în
เร่งเบาที่รีโมทได้นะครับ
Inima bate bom, bom, numai pentru tine, e, e, numai pentru tine, e, e.
นี่ครับ stop ได้นะครับที่รีโมทนะครับ ควบคุมได้ทุกฟังก์ชันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกด อี คิว เปลี่ยนคลื่นวิทยุ กดฟังก์ชันต่างๆ ได้ครบทุกที่รีโมทได้ทุกอย่างนะครับ หรือจะกดที่เมนูข้างหน้านี้ก็ได้นะครับ ได้ครบทุกอย่างนะครับ รุ่นนี้ราคาไม่แพงนะครับ ราคาเพียงไม่กี่ร้อยบาทนะครับ แต่ full function โคตรคุ้มเลยนะครับ รุ่นนี้ เรามาจบรีวิวกันเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ